วันนี้ AI สามารถสร้างคลิปวิดีโอให้คุณได้เพียงแค่ใช้คำสั่งง่ายๆ เท่านี้คุณก็ได้คลิปแบบนี้เลย ก็ได้คลิปแบบนี้ AI พาคุณไปเที่ยว 5 สถานที่สุดหลอนกัน สถานที่สุดหลอนกัน
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือนักสถานที่ผีสิง และไม่ใช่แค่สถานที่ผีสิงทั่วไปนะ แต่เป็น 5 สุดยอดสถานที่ผีสิงที่สุดในโลก งั้นเรามาเปิดโหมดนักล่าผี แล้วไปสำรวจสถานที่ชวนขนลุกเหล่านี้กันเลย อันดับแรกขอพาไปสัมผัสความเย็นยะเยือกในเรือนจำรัฐตะวันออกในสหรัฐอเมริกา ลองนึกภาพกำแพงหินสูง ตระหง่าน เสียงฝีเท้าก้องกังวาน และประวัติศาสตร์อันเต็มไปด้วย
และนี่แหละก็คือความล้ำหน้าล้ำสมัยของเจ้า InVideo ก็สามารถทำให้เราแล้วเสียงมันก็มีเสน่ห์ดีนะ จริงๆ เราต้องลองเสียงผู้หญิงด้วยอะว่ามันจะดูแบบมีเสน่ห์ขนาดไหน มันก็น่ารักดี นี่คือความล้ำหน้าของเจ้า AI นะ เราสามารถใส่คีย์แค่ง่ายๆ เนี่ย 5 สถานที่สุดหลอนที่คุณไม่ควรพลาด แล้วแค่นี้คุณก็จะได้วิดีโอเอาไปลงบนแพลตฟอร์มต่างๆ หรือตัดเป็นคลิป short คลิปอะไรของเราได้เลย นี่คือยุคที่เราสามารถทำเงินได้แบบง่ายๆ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งวิดีโอ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาอังกฤษ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งตัดต่อ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งคอนเทนต์ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งใดๆ เลย สิ่งสำคัญคือตอนนี้คุณจะต้องเก่งในการเลือกและมีไอเดียสร้างสรรค์แค่นั้นเอง สิ่งที่คุณจะต้องมี นี่แหละคือความล้ำจริงๆ ถ้าคุณมีไอเดียสร้างสรรค์ ยุคนี้คุณโกยเงินได้มากมาย อย่าลืมเอาไปต่อยอดใช้งานและสร้างเงินกัน นี่คือ invideo.ai